อะไร
อึ่ง อืม อึ่งก็มีพี่น้อง
อันยังเนาะเราสาวไข่มดไม่เต็มบ่อันยังเนาะ
เห็ดบด ไข่มดแดง
มาเอาที่หลานใหม่ๆนะคะกำลัง
ฝากพี่น้อง ของฝากไทยกรุงเทพโอ้ดอกกระเจียวก็มีพี่น้อง
จะกีบจะกีบ
กรุงเทพนะเด้อพี่น้อง กรุงเทพแล้ว โอ้คนหลายแต่พี่น้อง คนหลายค่ะ มาด้านดีเอ้ย
มันเท่าไรแต่ว่า จะที่เขียวมันเป็นสองหลอด
อึ่งก็มี อึ่งแม่ไข่
ไข่มดแดงเด้อแม่เป็ดไข่มดแดง
โอ้ไข่แดง
เจ็ดสิบบาทค่ะ เอายังบ่ล่ะเส้นกระเปียกบ่ไข่มดเด้อแม่เป็ดเด้ออันยังบ่เนาะ
ไข่มด
อันยังเนาะเราสาวไข่มดแม่เป็ดบ่อันยังเนาะ
ไข่มดแดง
มาเอาที่หลานใหม่ๆนะคะกำลัง
เท่าไรนะ
อึ่ง อึ่งก็มีพี่น้อง
มาบอกโจน
ฮอดอุบลแปดโมง ฮอดอุบลพุ่นจะได้ขี่รถมาคิวรถมันออกเรื่องมันมีที่โครงการ
พี่น้อง โอ้ย
สิบถึงหกร้อยค่ะ เตรียมบัตรคิวแล้วก็พาสปอร์ตด้วยนะคะ ห้าร้อยแปดสิบถึงหกร้อยค่ะ ห้าร้อยแปดสิบถึงหกร้อยค่ะ
เดินออกจากคิวแล้วเด้อ กำลังเดินทาง
ใครเป็นไทยเองเหรอ
ก็ปลอดภัย